สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายการทำงานของระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ หรือที่หลายคนเรียกว่าจิฟฟี่ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ มันก็มีอันดับแรกเลยก็คือปั๊มลมนะครับ อันนี้เป็นปั๊มลมสายพาน ซึ่งเราก็นำมาติดเองนะครับ ติดตั้งเองเพื่อที่จะเอาลมนะครับ นี่คือสายลมนะครับสายลมตัวนี้ก็จะไปที่ Air Dryer นะครับเนี่ยไปที่ Air Dryer นะครับนี่คือ Air Dryer ครับ ตัวนี้คือ Air Dryer เนี่ยครับลมจะเข้าตัวนี้ แล้วจาก Air Dryer นะครับ ลมจาก Air Dryer ก็จะมาออกตัวนี้ครับ นี่คือตัวนี้ไปเข้าที่ถังลม ไปเข้าที่ถังลมครับ จากนั้นเมื่อลมเต็มถังนะครับลมเต็มถังกาวนาตัวนี้ครับกาวนาตัวนี้ก็จะทำหน้าที่สั่งการนะครับ สั่งการให้ Air Dryer นะครับ Air Dryer ตัวนี้นะครับ เป็นตัวตัดลมครับ ลมก็จะออกทางช่องด้านล่างนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นหม้อลมนะครับ เป็นหม้อลมเบรก มีสองลูกนะครับ คือล้อหน้ากับล้อหลังครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายเข้าจากถังลมนะครับ ถังลมก็จะมาเข้าสายเส้นนี้ครับ เข้าสายเส้นนี้ เข้าสายเส้นนี้ นี่ครับ ถังลมตัวนี้นะครับ ลมก็จะออกตัวนี้ไปที่ขาเหยียบครับ ลมเจาะตัวนี้ไปที่ขาเหยียบ จะมีสองเส้นนะครับ มีสองเส้น เส้นนี้ มีเส้นนี้หนึ่งเส้นนะ แล้วก็เส้นนี้อีกหนึ่งเส้นนะตัวนี้จะสั่งงานไปที่จะลมตัวนี้จะไปที่ขาเหยียบครับ นี่ครับ จะขึ้นมาตามสายนะครับ ไปที่ขาเหยียบ นี่ครับ ไปที่ขาเหยียบตัวนี้ครับ จากนั้นเมื่อเราเหยียบนะครับ เมื่อเราเหยียบ ตัวขาเหยียบนี้ก็จะเปิดลมครับ จะเปิดลม ให้ลมกลับมา กลับมา กลับมาตามสายลมนะครับ กลับมา กลับมาที่ตัวนี้ครับ ที่หม้อลม กลับมาที่หม้อลม เมื่อลมกลับมาที่หม้อลม ตัวนี้ ก็จะ ดันน้ำมัน ดันน้ำมัน นี่ครับ ตัวนี้ก็จะดันน้ำมันครับนี่เส้นนี้ครับ ดันน้ำมัน ไปที่แป๊บนะครับ แป๊บเบรกก็จะไปที่ล้อเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นเส้นไปล้อหน้า ส่วนนี้ก็จะเป็นเส้นไปล้อหลังครับ ตัวนี้ไปล้อหลัง ตัวนี้ไปล้อหน้าครับ ส่วนตัวนี้เป็นล็อกลมไฟฟ้านะครับ เป็นล็อกเบรกไฟฟ้า ซึ่งสายลมจากขาเหยียบก็จะมาเข้าตัวนี้ครับ แล้วก็จะมาออกตัวนี้ครับ ออกตัวนี้ มาเข้าที่ หม้อลมเบรกครับ ส่วน กาวนาตัวนี้กาวนาตัวนี้ก็ เวลา ลม ถึง8 บาร์ครับ กาวนาตัวนี้ก็จะปล่อยลม ปล่อยลมมานี่ครับมาทางนี้ครับมาที่เข้าตัวนี้ครับ air dryer ก็จะตัดลมครับ เพื่อไม่ให้ลมในถังมีแรงดันเกินนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าก็จะมี เรื่องราวอะไรก็ โปรด กด ติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ